สักครู่นะครับพี่
ขึ้นพร้อมกันที5 ลำใช่ไหม เดี๋ยว
ไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์
แบ่งลายกันวิ่งเลยคนละ เครื่องละสอง
เอางี้เลยครับ
เดี๋ยวผมบินบนอาคารก็ได้
เอาได้พี่ประสานผอไว้แล้วทั้งคณะราษฎรทั้งเทคนิคนะเองขึ้นไปเหนือเลย
เนี่ยครับ
แล้ว
บินวนอยู่
วนเลยวนนั่นแหละปล่อยเลย เปิดบริการตั้งแต่ตี 5เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยเอารถเนี่ยฉีดพ่นนะฮะไปตามถนนต่างๆ ล้างถนน มันก็ลดลงมาส่วนหนึ่ง ตอนนี้ทางทีมงานโดยท่านรองนพพรท่านนายกโบลิ่งเนี่ยนะฮะก็มีแนวความคิดขึ้นมานะว่าโดรนที่ใช้ในเกษตรกรเนี่ยที่ใช้พ่นยาทั้งหมดเนี่ยในปทุมธานีเนี่ยมันมีเยอะและเป็นชมรม ก็เลยไปขอนะฮะทำความเข้าใจเชิญชมรมมาหารือกัน ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราอบจ.ดำเนินการนะครับ แต่เนื่องจากโดรนเนี่ยมันใช้พ่นยามานะครับ ทางเราก็ได้มีการเอามาล้างทำความสะอาดนะฮะล้างได้ว่าหลายเที่ยวมาก จนแม้แต่กลิ่นก็ไม่มีนะครับ แล้วน้ำที่ใส่ขึ้นไปที่โดรนเนี่ยก็เป็นน้ำประปาทั้งหมดนะฮะจะเห็นว่าเรา safe ทุกอย่าง แล้วเมื่อกี้ผมเองเมื่อเริ่มปฏิบัติการเราก็อยากทดลองด้วยตัวเอง ว่าเอ้ยโดรนที่มันใช้ยาเนี่ยพ่นยาเนี่ยเราพอเราใส่น้ำสะอาดเราล้างเรียบร้อยเนี่ยมันมีกลิ่นไหมนะเมื่อกี้อะไรขึ้นอาการผมรองนพพรนายกโบลิ่งท่านปลัดนะครับ ก็ได้เดินเข้าไปตรงกลางแล้วก็ท่ามกลางฝอยละอองที่มันลงมามันไม่มีกลิ่นอะไรเลยแต่เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่าทุกอย่างเนี่ยเรา safe พี่น้องประชาชนได้ที่สุดนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะขึ้นปฏิบัติการทั้งหมดนะฮะได้เป็นเวลา 3 ชั่วโมงต่อ 1 วันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาประเมินอีกทีหนึ่งว่าไอ้ค่า PM เนี่ยมันลดลงแค่ไหนลดลงยังไงในปทุมเนี่ยมันดับมันมืดพี่น้องประชาชนก็บ่นมาเยอะ ก็บอกไปได้เลยว่าที่จริงเนี่ยถ้าแขวงคุณไม่ทำเนี่ยคุณโยนมาอบจ.ผมจะทำเองนะบอกแขวงการทางเนี่ยตั้งนานแล้วมันมืดอยู่เงี้ยถ้าคุณไม่ทำก็บอกมาให้ถูกต้องทำหนังสือมาอย่ามากักไว้มันประชาชนมาเดือดร้อนนะ